มาถึงบ้านแล้วนะครับ เมื่อกี้เผลอกดหยุดเฉยเลย กดผิด อย่ากดถ่ายต่อแล้วไปกดหยุดคลิปแป๊บนึงนะฮะ เข้าทาง เอ้ย รับประตูก่อน สักครู่นะครับ อืม ล็อกแล้ว เจ็บมือเลย ก็วันปีใหม่ก็ไม่มีใครอยู่บ้านนะฮะ ก็ผมก็อยู่คนเดียวไปนะฮะ เออ ก็เป็นอย่างงี้ทุกปี เกือบทุกปีนะฮะ เฮ้ย แมวเข้าบ้าน ก็ตอนนี้ได้กลับมาถึงบ้านแล้วนะฮะ ขออนุญาตขึ้นห้องก่อนนะฮะ แป๊บนึงนะฮะ ไฟหน้าบ้านปิดแล้ว ไฟหน้าบ้าน ปิดไฟหน้าบ้านก่อน ไม่ไหวเลย ก็อนุญาตขึ้นบ้านก่อนนะฮะ แป๊บนึงฮะ อ่า ก็ทำการขึ้นห้องมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ทำไมถึงไม่ผมไม่ถึงไม่ถ่ายในคอมนะฮะ ก็คือเพื่อนที่นัดไว้เว้ย คือมันแบบไปไหนไม่รู้ มันก็ไม่ยอมมาถ่าย เออ คือเมื่อกี้นี้ครอบครัวเมื่อกี้คือครอบครัวของเพื่อนนะครับ ไม่ใช่ครอบครัวของผมนะฮะ คือวันปีใหม่อ่ะ เออ เกือบทุกๆ เกือบทุกๆปีใหม่มั้ง ทุกๆปีมั้ง อยู่คนเดียว เออ เป็นงี้ตลอดนะ ก็ <laughs> ไม่เป็นไรนะฮะ ก็ยังฉลองได้นะฮะ เออ <coughs> ก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้มีความสุขกันเยอะๆนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวก็ผมก็ต้องจากลาไปเพียงเท่านี้แล้วนะฮะ อะไรหล่นวะ ไปจำไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวถ้ามีอะไรก็ถามได้เลยนะฮะ อ่า แต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่าง เออ ทำงานในคอมไง อ่า งานเยอะ <laughs> งานเยอะ ก็ช่วงปีใหม่นี้ขอให้มีความสุขกันมากๆนะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะฮะ อ่า <coughs> เออ เสียงไม่ค่อยมีแล้ว ก็ไม่มีอะไรมากเลยครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะกันนะครับ อืม จบด้วยแมวดิ จบด้วยแมว น่ารัก